สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ต้นไม้ที่ผมยืนอยู่ใกล้ๆนี้ คนไทยหลายคน เรียกว่าต้นสาละ แล้วก็เราเข้าใจว่าเป็นต้นไม้ที่ พระพุทธเจ้าทรงประสูตินะฮะอยู่ใต้ต้นไม้นี้นะครับ แต่ผู้รู้นะฮะเขาบอกว่าไม่ใช่คนละต้นกันนะครับ คนละต้นกันนะฮะ ทีนี้ความเชื่อเราก็เหมือนกับประเทศไทยนี่แหละครับเราเชื่อว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยนั่นแหละครับ แต่จริงๆเราเป็นประเทศเผด็จการ นั่นแหละครับ อันเดียวกันกับต้นไม้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ที่ผมมาพูดอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่า ความเข้าใจผิดของเราในประเทศเราเนี่ย เข้าใจผิดกันมานาน นะฮะมันจำเป็นที่จะต้องเปิดเผยความจริงนะให้รู้กันได้แล้วว่าแท้จริง เราไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับ เราเป็นประเทศเผด็จการ มาตลอดยาวนาน 90 ปี ตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองเลยนะครับ ใช้คำว่า never and ever และจะ forever ต่อไป คือประเทศนี้ ไม่เคยมีประชาธิปไตยเกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้เลย นะครับ เราเข้าใจผิดกันเอง เมื่อเราเข้าใจต้นไม้นี้ผิดนั่นแหละครับ อันเดียวกันเลยนะครับ นะฮะ ต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ลูกระเบิดนะตาม ชื่อของต้นมันนะครับ แต่ไม่ใช่ต้นสาระที่พระพุทธเจ้าทรงประสูตินะฮะ ใต้ต้นไม้นี้นะฮะ แต่ความเชื่อนี้เราก็ยังเชื่อกันอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรเป็นความเชื่อ แต่ว่ามันไม่อันตรายหรอก แต่ว่ามัน ไม่ถูกความเป็นจริง เหมือนประเทศไทยอ่ะ ไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยอ่ะแต่เราเข้าใจว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย ไอ้การเข้าใจผิดอย่างเงี้ยมันทำให้ เรา จับหลักไม่ถูก และทำให้เราแยกถูกแยกผิดไม่เป็น มันก็เลยทำให้เราเนี่ยถลำลึกเข้าไปใน เส้นทางที่ผิด หรือวิถีทางที่ผิดต่อเนื่องกัน เหมือนกับเราเขียนรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับ รัฐธรรมนูญเราก็ใช้ผิดประเภท ประเภทที่ถูกไม่เอามาใช้นะเหมือนกันนะเราใช้ประเภทที่ผิดกันมาตั้ง 90 ปีนะครับ เราใช้ต่อเนื่องกันสืบเนื่องกันมา โดยเข้าใจว่ามันถูก นะ ทั้งที่มันผิด รัฐธรรมนูญมี2ประเภทนะครับ รัฐธรรมนูญประเภทที่ถูกกับรัฐธรรมนูญประเภทที่ผิด ประเภทที่ถูกนั้นน่ะเขาจะต้องรอ 10 20 30 40 ปี แล้วแต่ว่าประชาชนประเทศนั้นมีความเข้าอกเข้าใจนะมากน้อยแค่ไหน นะด้วยการประกาศ นะฮะ เป็นกฎระเบียบก่อนในการปกครองของชาติพันธุ์สีผิวนั้นนะอยากจะปกครองด้วยรสนิยมของชาติพันธุ์สีผิวนั้นอย่างไรก็ออกมาเป็นกฎระเบียบก่อนตรากมาเป็นกฎระเบียบก่อนอย่าทำเป็นรัฐธรรมนูญนะ อันนี้คือ เรื่องที่คนไทยไม่รู้และไม่เข้าใจ อย่าประกาศตูมประกาศโครมครามออกมาเลยว่าเป็นรัฐธรรมนูญหรือรีบเร่งรีบมีรัฐธรรมนูญ อันนี้คือผิด ประเทศไหนที่รีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญหมายว่าเมื่อคุณหลุดออกมาจากระบบกษัตริย์เนี่ยนะฮะ มาปุ๊บคุณจะใช้ตัวแทนเนี่ยนะซึ่งมันก็มีให้เลือกอยู่2แบบนั่นเองก็คือจะเป็นประเทศประชาธิปไตยหรือจะไปเป็นประเทศ คอมมิวนิสต์นะฮะ สมัยก่อนคอมมิวนิสต์ยังไม่มีหรอกแต่ว่ามันก็คือเผด็จการนั่นเองอ่ะ คือคุณจะเป็นประชาธิปไตยหรือจะเป็นเผด็จการนะครับ ทีนี้ ไม่มีใครก็อยากเป็นเผด็จการก็อยากเป็นประชาธิปไตยทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นทุกประเทศที่หลุดออกไปจาก ระบบกษัตริย์แล้วเนี่ยก็มาเกิดใหม่ด้วยการเลือกตัวแทนเนี่ยก็เรียกประชาธิปไตยทั้งนั้นแหละ ทีนี้เวลาจะใช้ประชาธิปไตยมันก็มี2แบบให้เลือกอีกนะประชาธิปไตยนะครับ2แบบใหญ่ๆให้เลือกนะเมนหลักใหญ่ๆนะก็คือประชาธิปไตย แบบเป็นประธานาธิบดีนะกับประชาธิปไตยแบบมี นายกรัฐมนตรีนะมันมี2แบบนะอย่างเงี้ยนะ ที่ประเทศไทยเลือกที่จะมีนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ไอการที่เลือกมีนายกรัฐมนตรีคือเป็นประเทศที่มี พระมหากษัตริย์นั่นอยู่แล้วพระมหากษัตริย์ก็ต้องเป็นพระมหากษัตริย์แบบ limited monarchy นะฮะ คือเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีอำนาจ ในการ อำนาจบางอย่างอยู่แล้วแต่เราจะให้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อำนาจนี้นะครับ การที่พระมหากษัตริย์ต้องมีอำนาจเนี่ยโดยเฉพาะอำนาจในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีซึ่งตำแหน่งสูงสุดของประเทศเนี่ยนะ ต้องพระมหากษัตริย์เท่านั้นเป็นผู้แต่งตั้งนะครับ ไม่ใช่ประชาชนไปเลือกตั้งอย่างที่เราเข้าใจผิดเพี้ยนกันมา ตลอดเลยนะ เข้าใจผิดเพี้ยนกันไปกันใหญ่ พระมหากษัตริย์ เราก็ไปทำให้ผิด โดยเราไม่ให้มีอำนาจเลยให้เป็น ไม่ให้เป็น limited monarchy ที่แท้จริง ให้เฉพาะพระมหากษัตริย์เป็นแค่ตรายาง ลดพระราชอำนาจลงไปอย่างแบบเกลี้ยงเลยแบบไม่เหลือความเป็นพระมหากษัตริย์ limited monarchy เลย เป็นแค่ตรายางนั่นเองนะ นี่คือประเทศไทยทำอย่างนี้นะฮะ ซึ่งผิดนะผิดต้องบอกว่าผิดนะแต่คนไทยไม่รู้ว่าผิดในปัญหามันอยู่เนี่ย เหมือนกับต้นไม้ที่เราเข้าใจว่าต้นไม้อันนี้คือต้นไม้สาระที่พระพุทธเจ้าประสูติอยู่ นะ เหมือนกันเลยอันเดียวกันเลยเป๊ะเลยนะอันเดียวกันเลยประเทศไทยเข้าใจผิดนะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจผิดแล้วเนี่ยเราก็ยึดผิดอีก ยึดถือกันมาซะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เมื่อพระมหากษัตริย์ไม่มีอำนาจนะฮะในการแต่งตั้งก็ย่อมไม่มีอำนาจในการถอดถอนเมื่อถอดถอนไม่ได้ ปัญหาของประเทศน่ะ พระมหากษัตริย์ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่ทั้งเป็นประมุขของประเทศนะครับ ซึ่งจะต้องแก้ปัญหาของประเทศแต่แก้ไม่ได้ก็เขาไม่มีเขาเป็นแค่ตายางเพื่อรับรองว่าไอ้พวก ที่รวมกันเป็นหมู่คณะทั้งหลายที่มาเป็นรัฐบาลที่เขา อุปโลกตั้งกันขึ้นมาด้วยอำนาจของปืนเนี่ยนะ ก็เรียกว่า เขาก็ปกครองกันต่อไปกษัตริย์ก็ไม่ต้องมายุ่งฉันอยากให้ใครเป็นตำแหน่งไหนฉันก็คุยกันเอง ในหมู่พวกเขาอะนะต่อรองกันเองเสร็จแล้วก็แต่งตั้งเรียกชื่อแล้วก็เอาชื่อไปให้พระมหากษัตริย์เซ็นรับรองก็ทูลเกล้าให้ทรงลงพระปรมาภิไธย เมื่อพระองค์ลงพระปรมาภิไธยแล้วนะฮะ เขาก็เอาไปใช้กันอย่างสนุกสนานหลั่นล้าเพลินเลยเพราะว่าพระมหากษัตริย์เซ็นแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แล้วมันผิดนะฮะไม่ใช่มันถูกนะฮะมันผิด พระมหากษัตริย์ก็ทรงรู้ร.9ก็ทรงรู้นะฮะ มีบางอย่างไม่เซ็นให้ก็เห็นว่ามัน ไม่ควรจะเป็นมันไม่ถูกรู้ว่ามันจัดฉากนะ <laughs> ไม่เซ็นให้ไอ้พวกนี้ก็ไปแก้กฎหมายอีกนะ แล้วถ้ากระทูลเกล้าแล้วกษัตริย์ไม่เซ็นให้ สองครั้งแล้วเนี่ยครั้งที่สามนี่เอา เสียงในสภาทั้งสภาบนสภาล่างนะรวมกันแล้วเกินกึ่งหนึ่ง ประกาศใช้ได้เลยไม่ต้องรอกษัตริย์ ถ้างั้นคุณก็ไม่ต้องมีกษัตริย์สิครับเป็น president ไปเลยสิเอาไหม เขาก็ไม่เอาอีกคาไว้อย่างนี้คาเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขา โดย เอากษัตริย์มาอ้าง ว่าทรงลงพระมหาฤทัยแล้วเงี้ยตอนนั้นกษัตริย์เป็นแค่ตายางอ่ะส่งอะไรมาก็ต้องประทับมีหน้าที่ประทับตาไม่ประทับตาเขาก็ จัดกันในสภา โหวตกันเกินครึ่งหนึ่งก็ใช้ได้ไม่มีความหมายกษัตริย์ไม่มีความหมาย <laughs> มันทำอย่างนี้นี่คือประเทศไทยตัวปลอม ไม่ใช่ประเทศตัวจริง ปลอมมาตั้งแต่ตำแหน่งสูงสุดพระมหากษัตริย์แทนที่จะเป็น limited monarchy ก็ไม่ได้เป็นแค่ตายาง <laughs> เขาทำกันแบบนี้นะฮะแล้วตายางถ้าไม่ทำงานไม่เป็นไรสภาครึ่งหนึ่งก็ได้ผ่านถือว่าผ่าน กษัตริย์ไม่มีความหมายนะเนี่ย ก็สนุกสนานเลยครับหลาลาลาแล้วทำกฎหมายอะไรก็ได้ผ่านหมดนะเพียงแต่มีคะแนนเสียงที่นี่ทำไงให้พรรคมีคะแนนเสียงมันก็ออกแบบใหม่ขึ้นเลยว่าพรรคจะต้อง มีคนมาอยู่ในคอกของพรรค ต้องมาเข้าคอกพรรคนะ ไม่เข้าคอกพรรคไม่ได้แล้วเมื่อเข้าคอกพรรคก็ต้องยกมือให้พรรคไม่งั้นพรรคทำงานไม่ได้นะ ก็แน่นอนดิทำงานไม่ได้ก็เพราะพวกคุณพวกพรรคของคุณมันจะทำให้เรื่องระยำตำบอลไงมันก็ต้องมีคนไม่เห็นด้วยเพราะคนที่เขาทำเพื่อ ประชาชนก็มีสสก็ทำเพื่อประชาชน เขาก็เลยออกแบบสสคนไหนทำสสคนไหนทำเพื่อประชาชนเห็นแก่ประชาชนไม่เห็นแก่พรรคขับมันออก ก็เลยไปเขียนกฎหมายซะว่า ทุกคนต้องอยู่ในข้อของพรรคแล้วก็เชื่อมติพรรคใครไม่ยกมือให้มติพรรคพรรคขับออกเพราะทำให้พรรคทำงานไม่ได้เพราะพรรคทำงานอะไรก็ทำงาน คุณก็รู้ไปแล้วพรรคทำงานอะไร <laughs> เขาไม่ได้ทำเพื่อประชาชนนะครับ ปากเขาบอกทำเพื่อประชาชนนะฮะแต่ว่า เข้าใจนะครับอันนี้ผมว่าเข้าใจก็แจ่มแจ้งอยู่แล้วนะ แล้วถ้าทำเพื่อประชาชนนะ ประชาชนเนี่ยจะต้องเป็นใหญ่ถ้าทำเพื่อประชาชนแต่ประชาชนไม่เคยเป็นใหญ่หรอกครับพรรคเป็นใหญ่มาตลอด นะพรรคต้องจัดการต้องเป็นใหญ่ ไอ้นี่ผิดประชาธิปไตยชื่อมันบอกไปแล้วประชาชนเป็นใหญ่ครับ ถ้าพรรคทำอะไรไม่ดีไม่ถูกประชาชนพูดง่ายรัฐบาลประชาชนเอาออกเมื่อไหร่ก็ได้ทุกเวลานาทีนะครับนี่คือเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับ ประชาชนเอาออกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าคุณทำไม่ถูกไม่ตรงกับที่ประชาชนก็ให้เป็นตัวแทนตัวแทนคุณต้องทำตามแทนประชาชนที่ แทนใจประชาชนแทนความต้องการของประชาชนแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณทำเพื่อผลประโยชน์ของพรรคคุณก่อน ประชาชน ไม่ชอบแบบนี้ไม่ต้องการแบบนี้ให้ทำแบบนี้คุณไม่ทำตามประชาชนก็ออกแค่นั้นเอง มันก็คือตัวแทนน่ะ ตัวแทนก็คือเหมือนเราเข้าไปทำแทนหน่อย นะเหมือนเป็นทนายก็ได้ไปว่าความให้หน่อยแทนหน่อย ว่าความไม่ดีถ้าทางไม่ได้เรื่องเปลี่ยนทนายคนใหม่ได้คุณเปลี่ยนได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะก็เหมือนกันรัฐบาลก็เราก็เปลี่ยนได้ นะฮะทีนี้รัฐบาลมันยอมให้เปลี่ยนไงไม่ยอมให้เปลี่ยนประชาชนก็เลยต้องไปออกกำลังก็เลยกลายเป็น เขาก็โยนข้อหาให้ก่อการร้ายวุ่นวายอะไรเงี้ยทั้งที่คุณไม่ได้ทำงานตามจุดประสงค์ของประชาชนเนี่ย เขาก็จะอ้างอีกประชาชนอีกกลุ่มนึงก็สร้างประชาชนอีกกลุ่มนึงมาชนกัน พอชนกันแล้วก็กลายเป็นสงครามจะเกิดเป็นสงครามกลางเมืองไอ้ตรงนี้แหละ พระมหากษัตริย์ที่มีตำแหน่งจริงๆอ่ะ limited monarchy อ่ะเขาจะมาถอดถอนไอ้นายกคนนั้นอ่ะ ถอดถอนนายกนายกก็จะหยุด นายกก็จะหยุดเหตุการณ์ไม่ไปต่อบ้านเมืองก็ไม่ ผมเทียบไปเห็นง่ายๆกับรัฐบาลปูอ่ะรัฐบาลปูหมดสภาพไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วนะครับแต่พยายามจะทำตัวเป็นรัฐบาลเหมือนปกติ ซึ่งเขาให้ทำหน้าที่เป็นรัฐบาล รักษาการเป็น interim รักษาการนะครับ ก็ยังจะดันทุรังไปต่ออย่างเงี้ยไม่ถูกนะครับนะ มันจะต้องมีรัฐบาลหนึ่ง มาจัดการเลยคือต้องเป็นรัฐบาลเฉพาะการ นะไม่ใช่รักษาการไอ้รักษาการนั้นไม่มีความหมายนะฮะแค่อยู่เฉยอยู่เฉย ร้อยคนรัฐบาลใหม่มาคุณไม่ต้องไปออกกฎระเบียบอะไรทั้งสิ้นไม่ต้อง นะฮะ ส่วนรัฐบาลเฉพาะการเนี่ยเป็นรัฐบาลพิเศษเลยเป็นรัฐบาลที่อำนาจสูงสุด อำนาจสามดุลครบถ้วนไม่ต้องพึ่งพานิติบัญญัติไม่ต้องพึ่งพาศาล อะไรที่เป็นมติของรัฐบาลเฉพาะการนั่นคือคำสั่งของรัฐาธิปัตย์เลย ทุกอย่างต้องเป็นไปตามมตินี้เลย ยิ่งใหญ่เหนือกว่า ศาลยิ่งใหญ่กว่าเหนือกว่ารัฐสภา แค่เป็นมตินะแค่เป็นมติของรัฐบาลเฉพาะกาลดังนั้นรัฐบาลการเนี่ยเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจสูงสุด เป็นอำนาจที่มีอำนาจมากกว่ารัฐบาลปกติ นะเป็นรัฐบาลในเวลาพิเศษ เหตุที่มีอำนาจ3ดุลเบ็ดเสร็จเลยเท่ากับรัฐาธิปัตย์ก็เพราะว่าต้องการให้เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบเปลี่ยนทาย เป็นรัฐบาลเพื่อการเปลี่ยนถ่าย แต่ถ้าท่านไม่เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบระบอบ ไปอีกสู่อีกยุคหนึ่งกลไกหนึ่งเนี่ย คุณก็เป็นรัฐบาลอินเทอริมรอรักษาการเฉยๆรอให้รัฐบาลใหม่มาแล้วก็อยู่ในระบบระบอบเดิมต่อไป ไอเนี้ยรัฐบาลปูควรเป็นเช่นนี้แต่รัฐบาลปูประเทศไทยไม่เป็นเช่นนี้นะครับ ไอ้กปส.มันเลยดิ้นพลาดเนี่ย <laughs> ดิ้นพลาดเพราะทำไมปูไม่ไปสักทีเงี้ยมันก็เป็นปัญหากันนี้พอเป็นปัญหา ไม่มีใครหยุดได้ไม่มีใครเบรกได้มันก็ไปใหญ่ไปใหญ่คราวนี้ก็ จะเริ่มมือที่3จะเริ่มเข้ามาหรือสงครามกลางเมืองจะมาแล้วไอ้ตรงนี้แหละ ตรงนี้สถานการณ์แบบนี้ กษัตริย์จะต้องมาเบรกมาหยุดถ้ากษัตริย์เป็นผู้แต่งตั้งนายกเขาก็จะถอดถอนนายกนั่นคือบทบาทนั่นคือหน้าที่นั่นคือกลไกปกตินะครับที่ กษัตริย์จะต้องเป็นผู้แต่งตั้งนายกเท่านั้นไม่ใช่ว่าประชาชนไปเลือกตั้งนายกซึ่งประเทศไทยมันเข้าใจผิดแล้วมันเพี้ยนกันมาตั้งนาน มันผิดแล้วมันเพี้ยนกันไปเรื่อยไปเรื่อย มันถลำลึกไปในความผิดไปเรื่อยๆ มันจนเข้าใจว่าเป็นถูกอ่ะเข้าใจว่าถูกนะเข้าใจว่าไอ้การเลือกตั้งเนี่ย นายกก็ต้องมาจากประชาชนประชาชนต้องไปเลือกต้องยึดโยงกับประชาชนอันนี้ผิดนะฮะเข้าใจผิดทั้งประเทศเพราะนับปลูกระดมไปปลูกระดมประชาชนเข้าใจผิดกันทั้งประเทศ ตามหลักวิชาที่ถูกแล้วประชาชนไปเลือกไม่ได้ ไปเลือกนายกไม่ได้ทำไมจึงเลือกไม่ได้ก็เพราะอำนาจสามดุลประชาชนมีเลือกอยู่แล้วหนึ่งดุลก็คือนิติบัญญัติก็คือเลือกสสนั่นเอง ประชาชนเลือกอย่างเดียวคือสสจำไว้ประชาชนเลือกอย่างเดียวโอลี่เท่านั้นคือสสเข้าใจคำว่าโอลี่ไหมอย่างเดียวเท่านั้นสสเท่านั้นนะ ทีนี้สสประเทศไทยอ่ะมันก็ขายตัว นะมันก็ขายตัวนะ เพราะมันไปเล่นเกมขายตัวนี่แหละ มันก็เลยต้องหาวิธีที่จะนะแต่มันก็ผิดหลักอยู่ดีไอ้วิธีที่เอามาเสนอก็ผิดหลักอยู่ดีนะ ก็เลยต้องให้เข้าคอกเสีย เอาสสทั้งหลายมาเข้าคอก เพื่อรัฐบาลจะได้ อนุมัติอะไรได้ง่ายก็คือพูดง่ายเขาก็ได้เห็น พูดง่ายคนขี้โกงเห็นว่าเอ้ย เราจะแก้เรารู้ว่ามันผิดอ่ะแต่เราถ้าคนดีนะเขาก็จะแก้อย่างถูกหลักวิชาไงแต่คนโกงเห็นจังหวะได้แก้เฮ้ยไหนๆจะแก้แล้วก็เติมนี่เข้าไปหน่อยอีกหน่อยประชาชนแล้วอีกอย่างประชาชนไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอยู่แล้วเราก็เติมเข้าไปเลยประชาชนก็ไม่รู้อยู่แล้วนะเช่นอะไร ก็เช่น พรรคทุกพรรคต้อง มาอยู่ภายใต้กฎหมายพรรคนะแล้วก็ ต้องมีสมาชิกพรรคตอนนั้นนี้ไอการทำอย่างนี้มันก็ไม่ต่างกับกฎหมายเหล้านั่นเอง กฎหมายเหล้านะฮะทุกคนประชาชนเจ็บปวดประชาชนซาบซึ้ง ประชาชนหลังบ้านประชาชนเนี่ยปลูกอะไรก็ขึ้น ปลูกผักอะไรก็ขึ้นไร่ผักทั้งหลายผลไม้ทั้งหลายท่านก็เอาผักสวนครัวนะท่านก็เอามาแปรรูปเป็นเหล้าผลิตขายเองประชาชนก็ทำได้แล้วประชาชนก็มีรายได้ด้วยติดยี่ห้อดังๆก็ขายได้ทั่วโลกประชาชนก็มีค่าความมั่งคั่งนะแต่ประเทศไทยไม่ให้ฮะ แล้วทั้งเป็นประเทศที่มีทรัพยากรปกติธรรมชาติอยู่แล้วแต่ที่ประชาชนจะ เอาของครัวเรือนไปในบ้านตัวเอง ผลไม้รากไม้ในต้นในหลังบ้านเนี่ยมาแปรรูปเป็นเหล้าขายเป็นทั่วโลกไม่ คุณจะทำก็ต่อเมื่อคุณมีจำนวนผลิตเท่านั้นเท่านี้ อันเดียวกันนั่นแหละครับกฎหมายเหล้านี่ก็อันเดียวกับไอ้รัฐธรรมนูญที่บอกว่า คุณจะต้อง มีจำนวนพรรคเท่านั้นอยู่สมาชิกพรรคอยู่ทุกจังหวัด ไอ้ใครมันจะมีเงินไปตั้งสมาชิกพรรคได้ทุกจังหวัดมันก็ต้องพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่ พวกมีอิทธิพลพวกนายทุนทั้งหลาย มันก็เสร็จพวกนายทุนนี่ครับเมื่อเสร็จพวกนายทุน ประเทศนี้ก็เป็นของนายทุนหมดอ่ะเพราะเขาเอาเงินมาลงทุน ประเทศเลยกลายเป็นสินค้าไงเอาเงินมาลงทุนได้ซื้อขายประเทศได้ดังนั้น ใครมีเงินก็ ซื้อ300ที่นั่งเลยเอาที่นั่งละ100 ล้านเอาไปเลยผมได้เป็นรัฐบาลแล้ว300ที่นั่ง ผมลงทุนไปแค่30,000 ล้าน พอผมเป็นรัฐบาลผมออกกฎหมายง่ายๆสะดวกสบายเพื่อผมได้เงินทอนไงออกกฎหมาย ง่ายๆสะดวกสบายเพื่อได้เงินทอนเข้าใจไหมประชาชนออกกฎหมายถูกต้องอย่าง พูดง่ายโกงอย่างถูกต้องตามกฎหมายโกงนะฮะอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โกงนะฮะประชาชนฟังให้ชัดนะเพราะประชาชนจะแยกไม่ถูกแยกผิดไม่เป็นไง โกงแบบถูกต้องตามกฎหมาย <laughs> คือมันคิดโกงก่อนแล้วแล้วจึงมาออกกฎหมายนะแล้วรัฐสภารับรองถูกต้องรัฐสภารับรองก็เพราะเสียงของเขาหมดเขามี300เสียงอะ เพราะนั้นยังไงให้ออกกฎหมายยังไงมันก็ถูกต้องหมดอะทั้งที่มันโกงอะ ประชาชนก็ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเขาตวาดแวดๆคุณต้องเชื่อฟังกฎหมายก็แน่นอนกฎหมายคุณมันออกเองนี่ครับก็นี่แหละครับมันจึงเป็นประเทศรัฐ ประเทศเผด็จการมาตลอดกาลเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยไง ก็อย่างที่ตอนแรกผมเกริ่นแล้วว่าประเทศประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนนะต้องใช้เวลา10 20 30 40 ปี จนกว่าประชาชนจะเข้าใจ ใช้เป็น ตอนแล้วก็ต้องฝึกหัดประชาชนใช้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4เป็น นะฮะหลักการสร้างชาติประชาธิปไตยมี5ข้อข้อที่5เนี่ยเป็นข้อพิธีการไม่สำคัญแต่ข้อ1ข้อ2ข้อ3 4สำคัญจำเป็นที่จะต้อง ฝึกหัดประชาชนใช้เป็นด้วย นะข้อ1กับข้อ2เป็นคู่กันคู่แรกต้องทำงานก่อนแล้วข้อ3ข้อ4จึงทำงานอยู่ๆข้อ3 4มาทำงานเลยไม่ได้ ข้อ1ข้อ2ต้องทำงานก่อนมันจึงมา3 4ฮะเราดับตัวเลขมันก็บอกอยู่แล้ว ข้อ1คุณมีอำนาจอธิปไตยก่อน ข้อ2คุณจึงมีเสรีภาพ เมื่อคุณมีอำนาจอธิปไตยแล้วคุณมีเสรีภาพแล้ว คุณก็สามารถที่จะทำสิ่งที่ไม่มีในโลกใบนี้นะเสรีภาพของคุณอะ เสรีภาพนี้ก็ใช้สำหรับ สร้างสิ่งของใหม่ๆที่ไม่มีออกกฎหมายใหม่ๆที่ไม่มีมาตราใหม่ๆที่ไม่มีออกโปรเจกต์ใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีนั่นคือเสรีภาพที่จะออกโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันไม่เคยมีนะให้มันเกิดขึ้นให้มันมีขึ้นเพื่อผลประโยชน์ตกอยู่กับประชาชนเพื่อปกป้องคุ้มครองประชาชน เนี่ยเสรีภาพเขาใช้ตรงนี้ไม่ใช่เสรีภาพแบบ ไอ้ที่เรามักจะยึดถือกันอ่ะซึ่งอันนั้นมันเป็นเสรีภาพจิ๊บจอยอ่ะจิ๊บจอยอ่ะมันก็ได้อยู่แล้วด้วยอัตโนมัติแต่เสรีภาพจริงๆก็คือ คุณมีสิทธิเสรีภาพที่จะเสนอ อะไรก็ได้เป็นแนวความคิดเป็นจินตนาการที่มี ไอ้หลักความจริงมารองรับนะและนำไปผลิตออกมาเป็นสินทรัพย์ได้อย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะเสนอได้เมื่อมันเกิดขึ้นมามันเป็นสินทรัพย์มันก็เกิดทำให้เศรษฐกิจ หมุนเวียนกัน เงินก็สะพัดเศรษฐกิจก็ดีประชาชนก็มีกินมีอยู่กันอยู่ตลอดเวลา ไอ้อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าใช้เสรีภาพ กับอำนาจอธิปไตยสั่งให้มีโปรเจกต์นั้น มาตรานี้ ประเด็นนั้นทะลุทะลวงผ่านไปได้อะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกใบนี้สามารถที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนได้นั่นคือข้อ1ข้อ2แต่ถ้าผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดไปไม่เสมอภาคกันเช่นมีกลุ่มหนึ่งได้ 30% อีกกลุ่มหนึ่งได้ 70% ความต่างกันอย่างนี้ ก็สามารถร้องเรียนมาได้ถือว่าเป็นความไม่เสมอภาคนี่แหละข้อ3ก็เริ่มทำงานแล้ว ว่าเอ๊ะนายทุนมันได้ตั้ง70ไอ้นี่ได้แค่30โปรเจกต์นี้โครงการนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะข้อ3ก็มาทำงานครับประชาชนก็แสดงมา เมื่อแสดงมาแล้วนี่ข้อ4จึงจะไปทำงาน ข้อ4ก็คือใช้หลักนิติธรรมฮะอย่าไปใช้หลักนิติรัฐถ้าคุณใช้หลักนิติรัฐปุ๊บไอ้พวกที่มาเป็นรัฐบาลมันก็ออกกฎหมาย เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องปฏิบัติตามนั้นน่ะแล้วเวลาศาลตัดสินก็ต้องตัดสินไปตามนั้นน่ะเพราะศาลประเทศไทยไม่อิสระนะครับตัดสินไม่ถูกใจเขาก็มีการฟอร์สกับศาลประเทศไทย ศาลรำคาญมากก็เลยบอกอ้าวคุณจะตัดสินยังไงคุณคือ ทำเป็นแนวทาง มาเขาก็ทำเป็นแนวทางในกฎหมายนะฮะศาลก็ตัดสินไปตามกฎหมายนั่นเองศาลก็อึดอัดเหมือนกันไม่ได้ตัดสินอย่าง ถ่องแท้เราจึงพบว่าศาลตัดสินแต่ละอย่างบางทีก็ค้านความรู้สึกประชาชนแต่ศาลทำถูกตามตัวบทกฎหมาย ซึ่งก็ไม่ถูกอีกอยู่ดี เพราะนั่นถ้าก็ว่าศาลอยู่ภายใต้นิติบัญญัติมันก็ไม่ใช่อำนาจสามดุลอิสระที่แท้จริงนะครับ ประเทศไทยมันเพี้ยนอยู่อย่างนี้เข้าใจยังไม่ใช่ ดังนั้นประเทศไทยที่เป็นอยู่ขนาดนี้เราจึงเป็นประเทศไทยตัวปลอมมาถึง90ปีโดยคนไทยไม่รู้ตัว นี่คือปัญหาของประเทศไทยไม่ต่างกับต้นไม้นั่นแหละครับ ที่คนไทยก็จะว่านี่คือต้นสาระที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติใต้ต้นสาระ นะฮะ เหมือนกันเลยอันเดียวกันเลยประชาชนคนไทยเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นประเทศประชาธิปไตยแท้จริงประเทศเผด็จการมาตั้ง90ปี นี่คือปัญหาครับ ทำอย่างไรจึงจะออกจากวงจรอุบาทนี้ได้ ก็จะต้อง ดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยซึ่งมาประกาศเป็นเจ้าลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองนั่นหมายว่าผมมีเส้นทางเดินใหม่ที่จะให้คนไทย ไปพบประเทศไทยตัวจริง เส้นทางนี้เรียกว่าเส้นทางโรดแมป2นั่นเอง โรดแมป2เนี่ย ท่านจะพบว่านี่คือเส้นทางที่ไปพบประเทศไทยจริง แล้วตัวท่านมีอำนาจที่แท้จริง เป็นประชาชน ผู้ง่ายมาปกครองตัวเองเลยในระบบระบอบผม มันกระโดดข้ามไปเลยนะทิ้งยุคทิ้งสมัยเลย ทิ้งยุคปัจจุบันเนี่ย ของโลกเนี่ยเราจะเป็นผู้นำโลกที่ประชาชนปกครองตัวเองได้ เป็นชาติต้นแบบของโลก ต่อไปนี้ฝรั่งจะต้องมาเลียนแบบเราแล้วต้องมาเลียนแบบต้องมาตามประเทศไทยแล้ว ประเทศไทยต้องทนงตนและเป็นคนไทยตัวจริง ด้วยการทำตามโรดแมป2ที่ผมได้ออกแบบไว้ให้แล้วนะในนั้นมีอะไรก็เชิญเข้าเรียนรู้นะครับ และขอ challenge ด้วย หมายว่าผมมา challenge เลยนะครับ challenge ก็คือมาท้าทายเลยให้ท่านเอาไปเปรียบเทียบเลยว่าระหว่างโรดแมป1ของทหารเนี่ย กับโรดแมป2ของคนแรงงาน เพียงคนคนเดียวเนี่ยครับที่นำเสนอขึ้นมาเนี่ยอย่างถูกหลักวิชาเนี่ย ขอ challenge นะเพราะนั้นท่านก็รับคำท้าใช่สื่อก็รับคำท้าใช่นะมีคนมาชี้ทางออกทางเกิดใหม่ของประเทศไทย เพื่อไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งมันเป็นอัตลักษณ์ตัวตนของประเทศไทย อันแท้จริงที่เราต้องไปเกิดไปเป็นเมื่อมาถึงยุคร.10แล้วต้องไปเกิดไปเป็นนะเพราะยุคร.10ยุคสกาวิไลชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า ทิ้งของเก่า แล้วคุณก็จะได้ของใหม่ที่ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล นั่นแหละครับบัดนี้เรามาถึงแล้วยุคสกาวิไลนะครับเหตุที่ยุคสกาวิไลไม่ได้เริ่มสตาร์ทตั้งแต่พระมหากษัตริย์ร.10ทรงครองราชย์นั่นเป็นเพราะว่าอิทธิพลของร.9ยังมีค้างอยู่ มันยังมีค้างส่งฤทธิ์ส่งเดชอยู่คนก็ยังอยู่ เพราะนั้นต้องรอให้คนในยุคร.9นะค่อยๆหมดฤทธิ์หมดเดชลงไปปัจจุบันนี้มันก็เริ่มหมดฤทธิ์หมดเดชลงไปเรื่อยๆแล้วจนประชาชนหมดศรัทธาหมดเกลี้ยงแล้วไม่ว่าจะเป็นกองทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่างๆของรัฐ ประชาชนหมดศรัทธาหมดแล้วครับ ไม่ได้เป็นที่พึ่งเลย ดังนั้นกลไกรัฐประเภทที่1เนี่ยที่เราใช้กันมาเป็นเวลา 90 ปี ก็ถึงวาระเวลาที่ต้องสิ้นสุด ทุกอย่างย่อมมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป บัดนี้ถึงเวลาที่ต้องดับลงแล้ว แล้วของใหม่ก็จะได้เกิด นะครับ ก็ได้เกิดหลังวันที่ 28 วันพระราชสมภพไม่ใช่วันพระเฉลิมพระชนมพรรษาของร.10นะ แล้วก็ตามอีกด้วยหลังวันที่ 12 นะฮะ 12 สิงหาเป็นวันแม่แห่งชาติ ก็ควรจะ ที่ผู้หญิงทั้งประเทศควรจะมาใช้จิตสำนึกของความเป็นแม่ผู้ให้กำเนิด มาให้กำเนิดระบบระบอบปกครองใหม่ด้วยเหมือนกัน นอกจากให้กำเนิดทางร่างกายแล้ว กำเนิดทางด้านจิตวิญญาณ ซึ่งประชาชนจะได้ใช้ประชาธิปไตยได้ถูกต้องกันทีปกครองด้วยตนเองกันที นะก็เชิญคุณผู้หญิงทั้งหลาย หลังวันแม่ 12 สิงหาแล้ว มาร่วมกันนะ รณรงค์นะ ผู้หญิงทั้งประเทศนะร่วมกันรณรงค์เพราะผู้หญิงมีเสียงมากกว่าผู้ชายไงมาร่วมกันรณรงค์ เพื่อที่จะให้กำเนิดเกิดระบบระบอบการปกครองใหม่ที่เป็นประเทศไทยตัวจริงกันเสียทีนะผมก็ขอเชิญคุณผู้หญิงมาร่วม นะกับขบวนกู้ชาติพระจักรสองนะ ซึ่งขบวนกู้ชาติพระจักรสองนั้น ก็จะเลียนแบบก๊อปปี้พระเจ้าตากนั่นเอง นะ พระเจ้าตากก็จะทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่แล้วที่นี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะเราจะสร้างรัฐพุทธขึ้นมานะครับ พูดง่ายเราเป็นขบวนกู้ชาติพระจักรสองอ่ะ เราจะทำงานอลังการยิ่งใหญ่กว่าที่พระเจ้าตากหนึ่งทำไว้นั่นหมายว่า ประเทศไทยจะใหญ่ขึ้น นะ ใหญ่ขึ้นเพราะยุคต่อไปจะเป็นยุครัชกาลที่11นั้นก็เป็นยุคไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่นะฮะ แล้วส่งหนุนไปยังรัชกาลที่12ก็คือเป็นจักรพรรดิราชอ่ะโอ้โหเนี่ยอันนี้ไปทั้งโลกเลย นะ จักรพรรดิราชนี่เรียกว่าประเทศไทยที่เป็น kingdom กระจายไปทั่วโลกจะมีชาติสมาชิกต่างๆ เป็นชาติกลุ่มชาติใหม่ซึ่งที่นี่เรียกว่ากลุ่มชาติกัลยาณมิตรนั่นเองกลุ่มชาติกัลยาณมิตรเราจะทำการค้าขายกันแบบใหม่ นะค้าขายแบบกัลยาณมิตรไม่ได้ค้าขายแบบ ไอ้ทุนนิยมซึ่งมันเป็นทุนสามานนะมันสามานอยู่แล้วท่านก็รู้ฤทธิ์เดชของทุนนิยมแล้วทุกวันนี้ที่โลกวุ่นวายมีสงครามเกิดเศรษฐกิจเงินเฟ้ออะไรเงี้ยมันก็เพราะว่าไอ้ทุนนิยมนั่นเอง มันมีกลุ่มทุน cooperate กันอยู่นะไอ้กลุ่มทุนมันทำหน้าที่ cooperate สร้างปัญหาของโลกอยู่ขณะนี้ นะครับ เพราะว่ากลุ่มทุนมันคุม การเงินแล้วมันการเงินก็ไปคุมเทคโนโลยีเทคโนโลยีก็ไปคุม รัฐบาลนะแล้วก็ไปคุมทหารทหารมาคุมประชาชนอีกทีนึงไอ้อย่างเงี้ย ประชาชนจึงเป็นทาสมาตลอดแต่ต่อไปนี้มันจะกลับกัน ในระบบผมนี่จะเอาประชาชนขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลย แล้วก็ไล่ลงไปมันจะพลิกกลับกันนะประชาชนมาเป็นใหญ่ประชาชนจะปกครองตนเองอ่ะ ไม่มีรัฐบาลต่อไปแล้วมันจะเกิดการจบยุคเหมือนจบยุคกษัตริย์กษัตริย์ก็ค่อยหายไปล่มสลายหายไป คราวนี้ก็เหมือนกันจะเป็นการจบยุครัฐบาลรัฐบาลก็ค่อยต่างๆค่อยๆไปกลายเป็นประชาชนปกครองตนเองละจริงๆนะไม่ได้ใช้ตัวแทนนะตอนออกจากกษัตริย์นั้นเราจำเป็นต้องใช้ตัวแทนไงเพราะโลกมันไม่ทันสมัยแต่โลกมาสมัยนี้มันมีดาวเทียมมีอินเทอร์เน็ต มีแอปพลิเคชันมีบล็อกเชนแค่4อันเนี้ยท่านไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาสส พรรคการเมืองรัฐบาลอีกแล้วไม่มีความจำเป็นเลยครับ ไม่มีความจำเป็นแล้วมันหมดเวลาแล้วครับมันถึงเวลาก็มันเองอะนะก็มาแจ้งให้ทราบนะครับ เมื่อท่านเห็นแล้วว่าโลกเปลี่ยน โลกนี้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเพราะกษัตริย์เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเพราะทหารสั่งเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเพราะคนใจดีมาเปลี่ยนอะไรไม่ใช่นะฮะมันเปลี่ยนเพราะเทคโนโลยี มันมาทำให้ชีวิตเป็นอยู่หรืออำนาจที่เคยยิ่งใหญ่มันลดทอนลงไปเพราะอำนาจมันมาอยู่ที่ ประชาชนอ่ะ คือผู้ซื้ออ่ะ ต่อไปนี้ประชาชนจะกลายเป็นเจ้าของระบบระบอบการปกครองใหม่ และกลายเป็นเจ้าของระบบการค้าใหม่ คำสั่งอยู่ที่ประชาชนผู้สั่งซื้อฮะ มันไม่เหมือนทุนนิยมนะทุนนิยมคุณ ต้องผลิตออกมาก่อนแล้วจึงแต่นี่ไม่ใช่ ประชาชนเป็นผู้กำหนดเลย คนละแบบกัน เพราะฉะนั้นเข้าไปเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ ทั้งระบบการปกครอง ทั้งระบบการค้า ทั้งวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของประชาชนใหม่ แล้วตัวประชาชนก็มีมูลค่าใหม่ มูลค่าเท่ากับทองคำเลยนะครับ ที่นี่เซ็ตให้มีมูลค่า 12 ล้านบาท นะประชาชนมีค่าเท่ากับทองคำ12 ล้านบาทนะ เอาละ ผมจะพูดต่อไปก็ยิ่งจะไปกันใหญ่ ท่านก็ยิ่งฟังก็เหมือนว่าไอ้คนนี้เป็นเพี้ยนมาจากไหน กินยาไม่ครบโดสนะ แล้วท่านก็ไม่สนใจ แล้วก็ไปติดตามข่าวน้ำเน่าประเทศไทยการเมืองน้ำเน่าต่อไป ซึ่งก็เป็น ข่าวการเมืองประเทศไทยเป็นข่าวที่แบบปลายเหตุอะนะเต้นกันปลายเหตุ คุณเต้นมา10 20 30 40 50 ปี ประเทศก็อยู่เหมือนเดิมไม่ไปไหนแล้วครับ เมื่อ 90 ปีที่แล้วประเทศไทยก็เหมือนเดิมฮะไม่ได้ไปไหนครับ นี่คือประเทศไทยตัวปลอม ซึ่งหมุนวนอยู่ในวงจรอุบาทไม่รู้จบ วนกันอยู่เนี่ยออกไม่ได้ ท่านไม่มีทางออกหรอกครับ เพราะท่านแยกถูกแยกผิดไม่เป็นไง เหมือนแยกต้นไม้ไม่เป็นนั่นแหละครับ ผมจึงมาทำให้ดู แล้วมาชี้ทางใหม่ เป็นทางอันประเสริฐ และเป็นทางอริยะที่ท่านจะได้อยู่อย่างเป็นสุข เป็นประเทศไทยตัวจริง โชว์ศักยภาพประเทศไทยตัวจริงได้แล้ว ทุกวันนี้เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมา 90 ปี คุณประกาศต่อเวทีโลกได้เลยว่า เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมา 90 ปี บัดนี้เราจะประกาศให้ท่านได้พบประเทศไทยตัวจริงกัน ในเส้นทางรถแบบ2ของแอดธรรมาธิปไตย ซึ่งเป็นคนแรงงาน ซึ่งเป็นผู้ที่ต่ำต้อยนี่แหละครับ จึงได้รู้ว่า มันจะต้องแก้ไขอะไร แล้วอะไรมันจึงเป็นถูกต้อง นะฮะท่านสามารถเข้าดูได้ในคลิปวิดีโอของผม เมื่อดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย ซึ่งไม่มีใครมาหลอกท่านอีกแล้ว ท่านเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วท่านจะไม่ไปเป็นสาวกของม็อบใดๆทั้งสิ้น จะไม่เป็นสาวกของพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้น จะไม่ไปชื่นชอบรัฐบาลใดๆอีกต่อไปแล้ว เพราะท่านเป็นตัวรัฐบาลเองไปตลอดกาลตลอดชีวิต แต่มีทุนสำรองอีกคนละ12 ล้านบาท นี่คือคนไทยจริงๆ และจะเกิดขึ้นเป็นต้นแบบ ให้กับประชาชนชาวโลกทั้งหลายได้เห็นว่า คนไทยทำได้จริงๆเอาละผมจบคลิปนี้มาเพียงเท่านี้ ยังมีคลิปอื่นที่ต้องตามเรียนรู้ต่อไป ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ผมแอดธรรมาธิปไตย สวัสดีครับ